มะนาวจัดเป็นไม้ผลที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ ตลาดมีความต้องการสูงตลอดทั้งปี เพราะเป็นวัตถุดิบที่สำคัญในการประกอบอาหารของไทย จึงมีการปลูกมะนาวกันอย่างแพร่หลายทั้งประเทศ ในปีพุทธศักราช 2552 พบว่า มีพื้นที่ปลูกมะนาว 12,376 ไร่ ให้ผลผลิตถึง 152,536 ตัน แต่ทุกๆ ปีในช่วงระหว่างเดือนมิถุนายน ถึงเดือนพฤศจิกายน เกษตรกรผู้ปลูกมะนาว มักจะประสบปัญหามะนาวราคาตกต่ำ เพราะผลผลิตออกมามากจนล้นตลาด การผลิตมะนาวนอกฤดูจึงเป็นทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่เกษตรกร
ถ้าคนมันมีที่จำกัดมีที่น้อยก็ปลูกมะนาวในวงบ่อเพื่อไว้ใช้ในครอบครัวก่อนเราลดรายจ่ายแต่ถ้าเรามีที่เยอะ มีชำนาญขึ้น เราก็ปลูกเป็นอาชีพมาปีนี้นะครับข้อสังเกตที่มีคนโทรศัพท์มาบ่อยมากๆนะคือว่าพื้นที่เขาน้ำท่วมเสียหายไม้ผลส่วนใหญ่ตายนะเขาก็มีแนวคิดว่าเขาจะปลูกมะนาวในวงบ่อเขาบอกลงทุนเยอะนะเขาบอกไม่เป็นไรนะเพราะว่าเพียงว่าถ้าปลูกมะนาวในวงบ่อเนี่ยมันจะได้เงินคืนเร็วเพราะว่าถ้าปลูกในวงบ่อเนี่ยประมาณ8 เดือนเราก็มาคับให้ออกลูกและขายได้แล้ว
วงจรการตลาดของสินค้าเกษตรมักจะเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี ซึ่งส่งผลต่อรายได้และความเป็นอยู่ของเกษตรกร งานวิจัยจึงมีบทบาทอย่างมากในการบรรเทาความเดือดร้อน เสริมสร้างรายได้ และความมั่นคงในอาชีพของเกษตรกร